สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมรายการนะครับ เฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับเฮียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาสรุปผลบอลที่เฮียให้ไว้กันเมื่อวานนะครับ เยอรมันชนะเวไอซ์แลนด์ สี่ศูนย์ นะครับ ก็เข้ากันไปแล้วนะครับ ทีเด็ดของเฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับ ไม่ทำให้สมาชิกผิดหวังกันนะครับ ใครที่ตามเฮียไปนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ หรือเพิ่งได้ฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็มาดูกันในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นการพบกันระหว่างปารากวัยกับเวเนซุเอลานะครับ เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มที่ปารากวัยเจ้าบ้านนะครับ ชนะชิลี สองศูนย์ แพ้อุรุกวัย หนึ่งศูนย์ เสมอเปรู สามสาม แพ้เอกวาดอร์ ศูนย์สอง เสมอโคลัมเบีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนเวเนซุเอลานะครับ เสมอโคลัมเบีย ศูนย์ศูนย์ เสมอเอกวาดอร์ สองสอง แพ้เปรู ศูนย์หนึ่ง แพ้อาร์เจน หนึ่งสาม แล้วก็แพ้เปรู ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานที่พบกันของทั้งสองทีมนะครับ ปารากวัยแพ้เวเนซุเอลา ศูนย์สอง เวเนซุเอลาเสมอปารากวัย หนึ่งหนึ่ง เวเนซุเอลาแพ้ปารากวัย ศูนย์หนึ่ง ปารากวัยแพ้เวเนซุเอลา ศูนย์หนึ่ง เวเนซุเอลาแพ้ปารากวัย ศูนย์หนึ่ง นะครับ เรทราคาเปิดมาในวันนี้นะครับ ก็ให้ปารากวัยเจ้าบ้านนะครับ เป็นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับ อยู่ต่อเสียน้ำ แปดเจ็ด อยู่รองได้เต็มนะครับ เสียน้ำได้น้ำ เก้าสาม นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้นะครับ ก็ขอฟันธงไปที่นะครับ ให้ต่อปารากวัยนะครับ ในราคาครึ่งควบลูกเสียน้ำ แปดเจ็ด นะครับ
Wow.
คู่นี้นะครับ เป็นการโคจรมาพบกันของของทั้งสองทีมนะครับ ที่มีผลงานย่ำแย่มาด้วยกันทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านปารากวัยฟอร์ม แปด เกมแรกในนัดในรายการนี้นะครับ ก็เก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวนะครับ ขณะที่ทีมเยือนเวเนซุเอลานั้นนะครับ แปด เกม ไม่ชนะใครมาเลยสักเกมนะครับ เรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นนะครับ เป็นฝ่ายต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับ เฮียก็แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับ เพราะปารากวัยโชว์ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับ เสมอโคลัมเบียมานะครับ ในขณะที่ทีมเยือนเวเนซุเอลานั้นนะครับ แพ้มาสองเกมติดนะครับ บวกกับแมตช์นี้จะเสียกองกลางตัวสำคัญนะครับ อย่างโทมัสลินคอนที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนี้ด้วยนะครับ จึงมองว่าสภาพทีมของเวเนซุเอลานั้นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ จึงเชื่อว่าปารากวัยน่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากนะครับ อยู่ต่อปารากวัยครับ ไม่ผิดหวังครับ
Okay. Yeah.
สุดท้ายนี้นะครับเฮียก็ขอฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ เอ่อเฮียจูหมูล้มโต๊ะนะครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ หรือใครจะคุยกับเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ทักมาได้ที่ จูแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ตอนนี้นะครับเฮียมีกลุ่มไลน์นะครับ ไว้ให้ วี ไอ พี สำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ทักไลน์มาบอกเฮียว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็ทักมาได้ที่จูแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ หรือใครจะร่วมสนุกทายผลไปกับเฮียนะครับ ก็ทักมาได้ที่นะครับ แอท copa789 นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แอท copa789 แล้วบอกว่าเฮียจูแนะนำมานะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษกับทางเว็บมากมายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ออกจากบ้านก็สวมแมสสวมหน้ากากกันให้ดีนะครับทำอะไรก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ เฮียเป็นห่วงทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ